ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้เราก็จะมาสอนวิธีการเพิ่มยอดวิว Reels ใน ไอ จี หรือ Instagram กันค่ะ วิธีการเข้าเว็บไซต์นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ตรงนี้เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่เว็บไซต์ เค เอ็ม Social กันแล้วนะคะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้ไปได้เลยนะ และใครนะคะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้นะคะ เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะ ขั้นตอนการสมัครสมาชิกค่ะก็ง่ายมากๆเลยนะคะกรอกข้อมูลตามนี้กันได้เลยนะ ชื่อผู้ใช้อีเมล รหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กตรงนี้ที่ฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติด้วยนะคะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้นะ แล้วก็สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราเป็นสมาชิกอยู่แล้วค่ะ เราก็จะขออนุญาตกลับออกไปค่ะ แล้วก็คลิกเข้าสู่เว็บไซต์ด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ และนี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะอยู่กับ ไอ จี หรือ Instagram ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ค่ะอ่ะ เราก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มยอดวิว Reels ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ ก็สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยนะ ก็ลองอ่านดูค่ะ ความเร็วกับเรทราคาก็อาจจะแตกต่างกันออกไปเนาะ หรือว่าจะเลือกตามเราเป็นอันที่สองตรงนี้ก็ได้นะคะ อันแรกก็ไม่ต้องไปเลือกมันเนาะ ราคามันบั๊กนะคะ แล้วก็ลิงก์ตรงนี้นะ เราก็จะไปที่หน้า ไอ จี ของเราค่ะ เปิดคลิป Reels ของเราขึ้นมาเลย วันนี้ก็จะเป็นคลิปที่สองตรงนี้นะคะ แล้วกดคัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะ หรือกดที่จุดสามจุดของโพสต์ตรงนี้เนาะ แล้วก็ copy ลิงก์มาเลยค่ะ แล้วก็นำมาใส่แท็บเลยนะคะ แล้วก็ใส่จำนวน วันนี้ก็จะเพิ่ม อ่า หนึ่งพัน วิวไปเลยเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมดนะคะ แล้วกดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้เลย เมื่อขึ้นแท็บสีเขียวแบบนี้ค่ะ ก็แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติม หรือว่าจำนวนเงินไม่พอเนาะสำหรับผู้ที่เข้ามาใช้บริการกันใหม่นะคะ ก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้เลยนะ มาที่เมนูเติมเงินตรงนี้ค่ะ ช่องทางการเติมเงินก็จะมีทั้งหมดอ่ะสามช่องทางตรงนี้ด้วยกันนะคะ ช่องทางแรกก็จะเป็นการสแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารค่ะ ก็รับโบนัส ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อเติม ห้าร้อย บาทขึ้นไปด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เนาะ เรากดเติมเงินตรงนี้เลย ก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ หรือว่าจะบันทึกรูปไปแล้วก็สแกนจ่ายกันก็ได้นะ ช่องทางต่อไปนะคะ ก็จะเป็น True Money Wallet ค่ะ แล้วก็มาใส่จำนวนเงินตรงนี้เหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็ข้างล่างตรงนี้เนาะก็จะเป็นค่าธรรมเนียมค่ะ แล้วก็ยอดรวมทั้งหมดนะ แล้วกดเติมเงินตรงนี้นะคะ ช่องทางสุดท้ายค่ะ ก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ แล้วก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้นะ แล้วก็ดำเนินการตามกันไปได้เลยนะคะ ส่วนขวามือตรงนี้ค่ะ ก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองนะคะ ไปดูเมนูต่อไปนะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันค่ะ เลขข้างบนตรงนี้ค่ะจะเป็นเลขรหัสออเดอร์ของเรานะคะ แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดค่ะ ที่เราทำการสั่งซื้อไปเนาะส่วนข้างล่างตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสถานะของแต่ละออเดอร์ค่ะออเดอร์ของเรานะคะทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้เนาะก็กำลังดำเนินการอยู่นะคะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานก็อาจจะมีปัญหาเนาะเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไงนะก็สามารถติดต่อแอดมินได้ตรงนี้เลยค่ะแล้วก็จะมาเลือกหมวดหมู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็แจ้งปัญหาอะไรค่ะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ข้างบนเมื่อกี้ลงไป แล้วก็ใส่ข้อความเนาะหรือต้องการใส่รูปภาพนะคะ ก็สามารถคลิกแท็กไฟล์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็นำรูปภาพเข้ามาได้เลยนะ แล้วก็กดส่งตัวตรงนี้นะคะ หรือจะติดต่อผ่านไลน์ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้ค่ะ แล้วก็ติดต่อผ่านไลน์ไปได้เลยนะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า แอท เค เอ็ม โซเชียล ก็ได้นะคะ เมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคลิกคัดลอกลิงก์ตรงนี้เนาะ แล้วก็ส่งไปให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะ หากเพื่อนของเราสนใจนะคะ แล้วก็ได้คลิกเข้ามาใช้บริการเนาะ เราก็จะรับอัตราคอมมิชชั่นอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ กันด้วยนะคะ และในตอนนี้ก็มีเมนูใหม่เพิ่มขึ้นมานะคะ ก็คือเมนูซีรีส์หนังจีนตรงนี้เลยนะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานเว็บไซต์ค่ะครบห้าร้อยบาทกันแล้วเนาะ ก็จะรับการดูซีรีส์หนังจีนนะคะฟรีๆไปเลยมากกว่า สามร้อย กว่าเรื่องกันเลยนะ ก็จะมีการอัปเดตให้เราทุกๆเดือนกันด้วยนะคะ ค่ะเราก็จะกลับไปดูที่ ไอ จี ของเรากันนะคะ ไปดูยอดวิว Reels ของเรากันเนาะ ก็คลิปวิดีโอที่สองตรงนี้นะคะ ยอดวิวนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วิว เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตรีหน้าจอกันก่อนนะ ก็ทยอยขึ้นมาแล้วนะคะ จากเดิมมีแค่ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด วิวนะคะ แต่ตอนนี้ก็ขึ้นมาเป็นหกร้อยยี่สิบแปด วิวกันเลยนะ ใช้เวลาแค่แป๊บเดียวเองนะคะ เมื่อกี้เรากดสั่งซื้อกันไปไม่ถึง ห้า นาทีเลยเนาะ เขาก็ขึ้นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่นะคะ ทางเว็บไซต์เขาก็จะทยอยยอดขึ้นมาเรื่อยๆเลยนะ จนยอดที่เราเพิ่มกันไปเนาะ ขึ้นมาครบกันเลย แต่ก็อาจจะใช้เวลากันนิดนึงนะคะ และทั้งหมดนี้นะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ เค เอ็ม Social ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยเนาะ ก็ลองเข้ามาใช้นะคะ ลองเข้ามาศึกษากันดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเนาะ เราได้แปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะ ก็สามารถคลิกเข้ามาใช้บริการกันได้เลยนะคะ หากวันนี้ผิดประการใดไปเนาะก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ